สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาบอกอาวิธีอัปเดต App Store นะครับ เวลามีโปรแกรมอัปเดตใหม่ๆนะครับ ปกติหากเราจะอัปเดต ปกติเราเสียบสายชาร์จ ช่วงเวลาเราชาร์จแบตอะครับ แอป แอปใน App Store เขาจะอัปเดตเอง หากตรวจพบว่ามีเวอร์ชันใหม่นะครับ แต่ทีนี้บางครั้งเราอาจจะต้องการอัปเดตเอง ซึ่งการอัปเดตเองมันมีหลายวิธีนะครับ บางครั้งอาจจะต้องกลับเข้าไปดูแต่ละแอปนะครับ เพื่อที่จะอัปเดตก็ได้ แต่วิธีนี้วิธีลัดอีกวิธีหนึ่งก็คือจะสามารถช่วยอัปเดตในกรณีที่เราอยากจะดูว่าตัวมีโปรแกรมตัวไหนบ้างที่ออกอัปเดตใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพามาดูกันนะครับ อันดับแรกให้แตะที่ App Store หน้าจอของเราค้างไว้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ มันจะมีขึ้นรายการอัปเดตขึ้นมานะครับ แค่กดเข้าไปปุ๊บนะครับ มันจะโชว์หน้าต่างบัญชีของเรานะครับ นี่ครับ เห็นไหม รายการอัปเดตทั้งหมด ห้า โปรแกรมนะครับ ที่ไม่ได้อัปเดต เราก็เลือกไล่อัปเดตทีเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลากดทีละแอปอยู่ มันก็จะช่วยอัปเดตได้ แต่ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ เวลาเราชาร์จแบตเตอรี่ มันก็จะอัปเดตอัตโนมัตินะครับ แต่บางครั้งเรา เรารอไม่ได้ อยากอัปเดตทันสมัยก็ลองเข้ามาตรงนี้ดูครับ เนี่ยจะบอกหมดเลย เราเคยประวัติการซื้อขาย เราเคยซื้อโปรแกรมอะไรอยู่ อยู่บ้างนะครับ อ่า นี่นะครับ แอปต่างๆ อะไรพวกนี้นะครับ โอเค นี่เริ่มอัปเดตเรียบร้อยแล้ว แตะครั้งเดียวก็รู้เลยว่าโปรแกรมไหนที่เราจะอัปเดต โอเค เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ เผื่อท่านอื่นยังไม่ทราบนะครับ ขอบคุณครับ